คุณน้องคะพี่ป้อขอรีวิวหน่อย วันนี้พี่ป้อได้วิตามิน gummy ตัวนี้มาค่ะ ดูเนื้อมันนะคะ ก็จะเป็นเนื้อ gummy ที่เด้งๆ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลนี่เลยกลิ่นหอมนะคะ หอม mixed berry ค่ะ มาดูสูตรกันค่ะ เขาเขียนว่าส่วนประกอบโดยประมาณนะคะ ก็มีน้ำตาล 32% มีกลูโคสไซรัป 31% มีน้ำ mixed berry จากน้ำ mixed berry เข้มข้นอีก 15% แล้วก็มีผงมัลเบอรี่ 4.1% มีวิตามิน B12 0.024% รวมๆแล้วก็ประมาณทั้งหมดส่วนผสมก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ 82% แล้วอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นวัตถุเจือปนอาหาร แล้วก็แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ ซึ่งเขาใช้กลิ่น mixed berry ค่ะ เขามีคำเตือนไว้ด้วยนะคะว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อยค่ะ ก็พี่ป้อดูจากสูตรแล้วนะคะ ก็ซองก็สวยงามดีนะคะ แล้วก็มาดูเลขอย.ค่ะ ในเลขอย.นี้นะคะ เขาจดขึ้นทะเบียนเป็นอาหารประเภทวุ้นหรือว่าเจลลี่ค่ะ ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะ เป็นอาหารที่มีการเติมวิตามินนะคะ B12 ลงไป ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทานมันเยอะนะคะ นอกจากที่จะได้วิตามิน B12 เยอะ แต่ว่าเราก็จะได้น้ำตาลไปเยอะเลย แล้วก็ยังได้กลูโคสไซรัปไปอีก 31% ซึ่งกลูโคสไซรัปก็คือน้ำตาลอีกนั่นแหละ รวมๆแล้วนะ ได้น้ำตาล 32% ได้กลูโคสไซรัปอีก 31% ได้ความหวานไปประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าทานเยอะก็อาจจะทำให้อ้วนได้นะคะ นอกจากนี้นะคะกลูโคสไซรัปเนี่ยมีงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยประเทศอเมริกานะคะ โดยศาสตราจารย์ท่านหนึ่งชื่อว่าจอห์น เขาพบว่าการทานกลูโคสไซรัปเทียบกับน้ำตาลนะคะ จะทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงเพิ่มขึ้นอีก 32% เลย โอ้ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นอาหารเป็นขนมที่มีประโยชน์ที่ได้วิตามิน B12 แต่ว่าระมัดระวังในการทานนะคะ เพราะว่ามีน้ำตาลค่อนข้างสูง แล้วยังมีกลูโคสไซรัปอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ไหนใครเคยทานตัววิตามินเจลลี่ตัวนี้ก็เขียนคอมเมนต์มาบอกพี่โอกันหน่อยนะคะ